สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Poke Saga นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแมวไฟกันนะครับ หรือเรียกว่าเนียบีนะครับ ร่างแรกจะชื่อว่าเนียบีเป็นแมวไฟธาตุไฟล้วนนะครับ ร่างที่ 2 ก็จะชื่อว่า Torracat แต่ในภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ร่างที่ 2 ก็จะเป็นมีลายสีส้มๆขึ้นมาบนหลังนะครับ แล้วก็มีตรงหางด้วย แล้วก็ลำตัวก็จะเป็น เอ้ย แล้วก็หนวดก็จะเป็นสีส้มนะครับ ตรงพวกที่มันเป็นแดงๆก็จะเป็นสีส้มทั้งหมด แล้วก็ตัวจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ส่วนร่าง 3 ชื่อว่าอินซีเนรอนครับ จะเป็นแมวธาตุไฟความมืด ชื่อว่ากาโอกาเอ็นนะครับ ถ้าในภาษาญี่ปุ่นที่เขาเรียกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill มันกันก่อนเลย เอ้ย เดี๋ยวเรามาบอกวิธีการได้ของมันกันเลยนะครับ ได้จากโชคลาภนะครับ แล้วก็พอเราเติมโชคลาภเราก็จะได้ชิปมาพร้อมกับตัวนี้นะครับ ถ้าเราเติมครบ 5 วันนะครับ เติมกี่บาทก็ได้นะครับ เราจะเติมน้อยๆก็ได้หรือจะเติมเยอะๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากเติมเยอะก็เติมน้อยๆ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดตังค์ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้เขาจะเอามาเก็บคลังกันนะครับ แล้วก็จะไม่ได้เอามาเป็นตัวหลักในธาตุไฟนะครับ ถ้าเป็นตัวหลักในธาตุไฟแนะนำพวกการ์ดอน พวกโฮโอใต้ดินฮิทานอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill แรกชื่อว่า Blaze นะครับ ถ้ามี Ash Torracat ในการต่อสู้ ทุกครั้งที่ศัตรูถูก skill ธาตุไฟโจมตี มีโอกาสติดเผาไหม้ 40% และลด 10% Attack และ Special Defense นะครับ ถ้าสมมุติในการต่อสู้มีไอ้ตัวนี้อยู่ในทีมนะครับ และตัวนี้ถูกธาตุไฟโจมตีมีโอกาสติดเผาไหม้ 40% นะครับ แล้วก็จะลด 10% Attack และ Special Defense มีผล 3 turn นะครับ จะลดของฝ่ายศัตรูนะครับ น่าจะฝ่ายศัตรูนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่น่าจะฝ่ายศัตรู เพราะว่ามันไม่ใช่ skill โจมตีนะครับ ต่อไป skill Outrage เป็นธาตุมังกรนะครับ สร้างความเสียหายธาตุมังกร Attack เพิ่มความเสียหาย 50% ให้ศัตรูที่ถูกกำหนดและติด debuff อยู่ขอบเขต หมู่พลังโจมตี 40 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู skill ต่อไปกันเลยนะครับ skill ต่อไปชื่อว่า skill Frenzy นะครับ จะเป็นการข่วนนะครับ skill นี้ธาตุความมืด สร้างความเสียหายธาตุมืด Attack ถ้าเป้าหมายติดเผาไหม้อยู่ จะทำให้เป้าหมาย stun มีผล 1 turn นะครับ ขอบเขตเดี่ยวพลังโจมตี 75 skill ต่อไปเป็น skill Ember นะครับ เป็นการฉีดไฟใส่ศัตรูนะครับ เป็นธาตุไฟนะครับ สร้างความเสียหายธาตุไฟ Attack เมื่อโจมตีจะสะสมผลเผาไหม้ 1 ชั้นให้กับศัตรู แต่ละ turn จะเสีย 6 HP จากค่าสูงสุด 6% HP นะครับ จะค่าสูงสุดมีผล 5 turn สะสมได้ 5 ครั้งนะครับ skill ต่อไป skill ชื่อว่า Flare Blitz นะครับ โปเกมอนธาตุไฟฝ่ายเราทั้งหมดยกเว้นตัวเองจะเพิ่มพลังเคลื่อนที่ แล้วก็วงเล็บอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายความว่าอะไรนะครับ รู้สึกว่าเขาน่าจะแปลมานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูเอ้ยเดี๋ยวมาดูอันต่อไป เอ้ยเดี๋ยวเรามาดูนอกจากวงเล็บดีกว่านะครับ จากนั้นจะสร้างความเสียหายธาตุไฟ Attack ให้กับเป้าหมายเมื่อโจมตีสะสมผลเผาไหม้ 1 ชั้นให้ศัตรู แต่ละ turn จะเสีย 6% HP จากค่าสูงสุด มีผล 5 turn นะครับ สะสมได้ 5 ครั้งเพิ่มความเสียหาย 50%ให้ศัตรูที่ถูกกำหนดและติด debuff อยู่ ขอบเขตเดี่ยวพลังโจมตี 100 นะครับ ก็ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับว่า skill มันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเอาเลยดีกว่านะครับจะตัดไปตอนที่อยู่ในเกมแล้วนะครับ เอ้ยในการต่อสู้แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ skill 1ชื่อว่าเอาเล็กนะครับ เป็น skill หมูนะครับ จะโจมตี 40 เอ้ยไม่ใช่ พลังโจมตี 40 นะครับ แล้วก็จะโจมตีอยู่ที่ 3 ฮิตนะครับ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ จะโจมตี 3 ฮิต เป็น skill โจมตีหมู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ 1 กันใหม่ดีกว่านะครับ มาดูกันใหม่นะครับ skill ที่ 1 เอาเล็กนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ จะเป็น skill ธาตุมังกรนะครับ แต่ว่าเวลาโจมตีมาจะโจมตีออกมาเป็นไฟนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปจะเป็นการข่วนนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับข่วนเดี๋ยวให้ทุกคนดูอีกรอบนึงนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับจะข่วนข่วนแล้วก็ถ้าศัตรูติดเผาไหม้รู้สึกว่า skill นี้จะแรงขึ้นด้วยนะครับอ๋อมันจะทำให้ศัตรู stun นะครับ ถ้าเป้าหมายติดเผาไหม้อยู่จะทำให้เป้าหมาย stun 1 turn นะครับ หาให้มันเผาไหม้นะครับ เผาไหม้นี่รู้สึกว่าจะเป็น skill นี้นะครับ นี่นะครับเผาไหม้แล้วเราก็พอเราใช้ skill นี้เราฝั่งตรงข้ามติดเผาไหม้แล้ว ให้เราใช้ skill นี้ตามเลยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นตอนมัน stun นะครับ เพราะว่ามันเลือดน้อยนะครับ ผมไปเลือกด่านตัวที่มันด่านไอ้พลังน้อยๆมาแต่เรามาดู skill นี้ใหม่ดีกว่าครับปึ๊บ <coughs> นี่นะครับ ติดเผาไหม้แล้ว พอมาติดเผาไหม้นะครับ ให้เราใช้ skill นี้ต่อรู้สึกว่าจะ stun นะครับ ไม่ stun นะครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้ น่าจะหลบหลีกหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่าหลบหลีกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เรามาดูกันใหม่ดีกว่านะครับเอ้ยมาดู skill อื่นดีกว่านะครับ อันนี้ลองไปแล้ว แล้วก็อันนี้ อ๋อ skill นี้ก็จะสะสมผลเผาไหม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองโจมตีดีกว่า เอาตายเลย งั้นเดี๋ยวเราไปลองอีกด่านดีกว่านะครับ ด่านที่มันโหดกว่านี้นะครับ เราจะได้ดูว่ามันดีไหมครับ เอ้ย มันจะติดสถานะนั้นจริงไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill combo กันอีกรอบนึงดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะใช้ skill นี้ก่อน นี่นะครับ ก็จะติดเผาไหม้ แล้วพอถึง turn ของเขานะครับ เขาก็จะเสียเลือดไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เสียประมาณ 6% ของ HP จากค่าสูงสุดนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู skill นี้นะครับ มันจะทำให้เป้าหมาย stun นะครับ ถ้าเป้าหมายติดเผาไหม้อยู่ เอาตายเลย งั้นเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงดีกว่านะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ ฝ่ายตรงข้าม stun นะครับ เอาตายอีกแล้ว ลองใหม่นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ เอ้าเขาไม่ stun ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงไม่ stun นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ให้ศัตรูที่ถูกกำหนด เดี๋ยวลองธาตุมังกรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skill ulti กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหาตัวตีกันครับ ulti ก็จะเป็นการพุ่งชนนะครับ จะเพิ่มไฟให้กับรอบๆตัวแล้วก็พุ่งชนใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการรีวิว skill ทั้ง 1-4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า ถ้าสมมุติ skill นี้น่าจะแพ้ธาตุ fairy นะครับ ดูแล้ว เพราะว่ามังกรมันจะแพ้ธาตุ fairy แล้วก็ skill นี้จะเป็น มังกรด้วยนะครับ ธาตุมังกร เดี๋ยวเรา ค่ายตัวนี้ก่อนครับ เอา แนะนำว่าให้ใช้เป็น ถ้าจะเป็นตัวไฟ ถ้าจะให้เป็นตัวหลักผมไม่แนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มัน เอาไว้สะสมดีกว่านะครับ จะมาใช้เป็นตัวหลักในทีมไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ แนะนำเป็นพวกลิงไฟร่างชิป หรือว่าเป็นลิงไฟร่างในเขตจับก็ได้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะดีกว่า แล้วก็เป็นฮิโนอาราชิจะดีกว่านะครับ ไม่ก็ลิซาดอนร่างไอ้นี่นะครับร่างเมกา จะดีกว่า ตัวนี้รู้สึกว่าเอามาเก็บไว้ในคลังนะครับ มาเก็บไว้ในคลังจะเท่นะครับ เอามาสะสมไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้หาได้จากโชคลาภนะครับ หาได้จากการเติมโชคลาภ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รู้สึกว่าผมชอบ skill หนึ่งสุดแล้ว เพราะว่ามันตีแล้วมันแบบมันดูหนักหน่วงมันเท่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสุ่ม ถ้าวันไหนที่พาเกียร์มาเดี๋ยวผมจะสุ่มพาเกียร์แล้วก็จะรีวิวพาเกียร์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รี skill นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าที่รี skill มาให้รีแล้วเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปาฏิหาริย์ให้เรามาแลกตุ๊กตานะครับเอาไว้ตกแต่งบ้านประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติเราพลัง10ล้านขึ้นแล้วก็ใครพลัง10ล้านขึ้นแล้วก็แนะนำให้ซื้อพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันจะบวกดีนะครับ แต่ว่าพลังใครที่ยังไม่ถึง10ล้านก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องซื้อหรือว่าถ้าจะซื้อเลยก็ซื้อได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมซันต้าซอสเอ้ยซันต้าคอร์สนะครับ ผมแลกไปได้แค่25นะครับ เพราะคิดว่า คงไม่ให้มาเป็นฟักทองแต่สุดท้ายก็มาเป็นฟักทองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหมด เขตกดพาร์ทแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอใหม่นะครับ อีก เอ้ย เดี๋ยววันนี้ อ๋อ หมดวันที่ 28 เดือน 12 นะครับ อันนี้ผมก็กดไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นเติม 470 ด้วย เพราะว่าผมจะมาทำไคโอก้านะครับ ถึงได้ไคโอก้ามานะครับ ไคโอก้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาใส่อาวุธคืนกันดีกว่านะครับ ผมก็จะใส่อาวุธของไคโอก้าให้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรให้กับมันดีนะครับ ผมก็เลยใส่ให้อันนี้ดีกว่า ไคโอก้ารู้สึกว่าถ้าจะใส่อาวุธให้มันผมคิดว่าผมมีแค่อันนี้นะครับ ไอ้นี่นะครับ เป็นสร้อย Mysterious Water Drop นะครับ เป็นเหมาะกับธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งนะครับธาตุแมลงจะเพิ่มพลัง skill 19% นะครับ แล้วก็ที่ผมใส่ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ผมกดมาได้จากเกาะท้าทายนะครับ อันนี้ผมก็ใส่รวบรวมพลังจากทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องความปลอดภัยของผู้สวมใส่นะครับ ผมก็ใส่แค่ให้มันบวก stat ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าของก็ยังไม่พอนะครับ เลยยังไม่ค่อยสนใจนะครับ ก็จะบวกประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ